ก็บ่ให้อีก
ผู้สาวขี่น้ำไปมันจะงวน
ก็บ่ให้อีกนะรับเฮีย รอตั้งเนี่ยไง
อ่าให้กวดนี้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 ดีกวดเก่ามาเด้อขวัญรถเอ้ยนี่แต่ก่อนก็เป็นเหล็กเป็นลา
เพิ่งนะครับ
ฮะ
รถไม่เจิม
ฮะ
รถไม่เจิม รถไม่เจิม
ฮะ
รถไม่เจิม
รถไหน
นี่นี่นี่
มาแม่
สวัสดีครับวันนี้กับเจอผม SOMCHAI ELE ครับ นี่พาไปไหนแม่
พาไปออกรถ
ออกรถอะไรพาไปเจิมรถเออ
เออพาไปเจิมรถมาขึ้นรถ
โอ้รถใหม่ครับรถใหม่
ออกให้ลูกชายขี่รถไปโรงเรียน
ครับ ไอ้
ได้ ไม่เสียเงินทาง
นี่กำลังออกจากบ้านครับพ่อก็ตามมาด้วยครับพ่อ นี่ก็รถใหม่ครับโอ้โห เฮ้ยเอาไว้ตัวเองขี่ดีกว่าแม่
เออแมน เอา
แม่สุดที่รักเอาไปครับ เออผมกำลังเพิ่งตื่นมาครับดูหลานเมื่อกี้หลับรับน้ำหลาน
เออ แต่ว่าลิ แต่ว่าลิปสติกนี่ถ้าออกบ่โดนเนาะ
ออกวะ
บ่ออกว่ะ
เออลิปสติกปากแดงหายแล้วครับเออ
<laughs> บ่มันบ่ออกมันมือนะ
ไปครับเราไปดูตอนที่ใกล้ถึงบ้านคุณตาแล้วครับวันนี้เราก็รอคุณพ่ออยู่ครับแม่บอกให้รอคุณพ่อก็รออยู่เนี่ยอืมก็ก็ก็ต้องรอแหละครับ ต้องรอต่อไปครับ
คือบ่เห็น
รอคุณพ่อครับไม่เห็นคุณพ่อครับ
รถมันก็บิดแห้งๆนะบิดค่อยๆนะ
ไอ ออกมาออกมาลูกยังไม่ได้จับเลยแม่จับก่อนครับแม่บอกแม่แม่ขอเจิมก่อนนะใช่ไหม
เออเอาไปคน
รถใหม่เจิม
ให้เป็นที่
รถใหม่ใช้อะไรครับ
มาขึ้นมา
ไอ้มาหรอวะ
บ่เห็นว่ะ
มาครับ
เดี๋ยวนำไปเบิ่ง
แม่บอกครับรถเร็ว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 เออ คันนี้มีแรงคันนี้มีแรงแกบอก ตอนนี้เราก็มาถึงเออเออเออหน้าบ้านคนพ่อใหญ่ตุ๋ยแล้วนะครับ มาดูว่าพ่อใหญ่ตุ๋ยแกจะว่ายังไง มาดูกันเลยครับ ใกล้แล้ว แกจะดูบทแล้วว่าแกจะว่ายังไง มาดูครับมาดู มาแล้วเอาแล้ว แกสิว่าจังไดแกสิว่ามังได้ เอาเลยครับพ่อใหญ่ตุ๋ยพ่อใหญ่ตุ๋ย พ่อใหญ่ตุ๋ยครับพ่อใหญ่ตุ๋ย เอาแล้วครับ
เอาลง
ฮะ
เพิ่งนะครับ
ฮะ
รถไม่เจิม
ฮะ
รถไม่เจิม รถไม่เจิม
ฮะ
รถไม่เจิม
รถไหน
นี่นี่นี่
ไปเอาอัน เต้านี่ก็มันมีแนวแกง
เอา
คือมือเถอะ
โยกเก็บแจกก่อน
เก็บเก็บเนี่ยหลังนี่
เอาไปใส่
ออกมานี่ละมือสิบเอ็ดคำ ง่ายเลย
นี่ เก็บเก็บนะ เก็บ
ยายกำลังจะอาบน้ำเหมือนเอายาย
อาบแล้ว
เอา
อาบแล้วพระเจ้าไหนนุ่งเสียน จักมืดเลยนี่
อยู่สวนสางเลย
บ่
ก็เอาไปสวนสาง
ชุอุ่นบ่
อุ่นเอา
แล้วว่า
แม่กับลูกคุยกัน
กินเลย
เอาเอากินเลยแล้วก็เอาเขาเอาเขาเวทก็ได้เวท กูบ่ทันกินเลย ต้มปลาพอได้ปลาพอท่านสุกครับ สุกดูคันว่ากินบ่น้ำหวาน
อีหยังสิ
ให้ขี้
สินอนหลับบ่ล่ะคืนนี้
นะ อีสินอนหลับเลย
เรื่องขัดแตกเลยลูก
ลูกค่ำลูกค่
เอาไปไปได้ไปได้กดอันแล้ว
ผู้ใดเลยไปออกให้ ไปไปนำบ่
ำไป
ขับมาเลยมันบ่
ทำอะไร
บอกมือสิกดจะได้มัน
บ่ปวดดอกคันนี้เอาไปขี่โรงเรียน
คือมือมันบ่ได้ไปโรงเรียนเขาสิขาไปอยู่บ่อยู่สิขาเขาอยู่จักเขาสิขาไป
เอาไว้ไปสละมีรถเจ้าของแม่จะขั้นไป ง่าย รถลูกมันเอาไปใส่งานเอาไปเนาะ
ตัสสะ
คันสีดำที่ใส่ไป
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังกันตะเลนังธัมมังกันตะเลนังสังฆังกันตะเลนัง กกไม้ไฟผูกลูกไม้ไฟฝังทั้งกกตะแกพระพรายทั้งปลายตะแกพระธรณีสาร โอมคือคือนะสีอัตมัง โอมทุเลทุเลสหายะ
นี่เนาะ
เขาลวกกินเลยนะ
อีหยังล่ะ
ปลาไหม
ขั้นตอนต่อไปครับ
โอ้ มือสองมือหนึ่งอะสิ
มือนี้ครับ
ฮะ
มือนึง
มือหนึ่ง
ครับผม
อะทุก ไม่ได้ไปได้มือหนึ่งขาดแต่ละไปทำงานยังหรอ
แมน
ให้กวดนี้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 ดีกวดเข้ามาเด้อขวัญรถเอ้ยนี่แต่ก่อนก็เป็นเหล็กเป็นหลา อยู่ในร้านเจ๊กร้านจีนบนเด้อบัดนี้เออเป็นของ นายสมยังล่ะ
สมชัยครับ
สมชัยกระแสโทษเลยได้บัดนี้อืมเป็นของ อาซิดอาเซกอะเด้ออืมมาอยู่เฮือนอยู่บ้านเด้อบัดนี้อืมอย่ามีเหตุมีการอันใดอย่า มีม่านประจนเด้อไปทางใดให้แคล้วคลาดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดไปก็อย่าไปเสียกลางถกกลางทางกลางถนน
ค่อยไปค่อยมา
ให้กลับมาไปแต่เช้าไปโรงเรียนกลับมาเฮือนมาซ่านตอนแรงเด้ออืมอย่าไปทะเลที่แทดบนใดบนหนึ่งมาอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเด้อบัดนี้ รับรองอะไรได้บัดนี้ของอาเสกอาซิดเด้อบัดนี้ของครอบครัวอาเสกอาซิดมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเด้ออมพุทโธ สุวรรณพรหมเพชรเสด็จมาหอดแล
ใช่ละฝ่ายอยู่ไสนี่
้ว พัดแผ่วพุงม่านทำอืมทำแผ่พุงม่านเอาเนี่ย อิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทโธอรหังพุทธังรักษา มนุษย์ทั้งหลายมากิร้ายกับรถคันนี้กลางค่ำกลางคืนนอนหลับนอนตื่นอนันตายศูนย์เปล่าธรรมโมอรหังธรรมังรักษาสัตว์ทั้งหลาย มาปองร้ายกับรถคันนี้กลางค่ำกลางคืนอนันตายศูนย์เปล่าสังโฆอรหังสังฆังรักษาผีทั้งหลายตามถนนหนทางปองไรกับรถคันนี้อนันตายศูนย์เปล่าสังโฆสังขัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลออกไปให้พ้นวินาศสันติณกำบัดโมกำบังกำบัดทเวียเรียงบังทเวียจองกำบัดจำนองจองสารปืออมทิศอมทงกูบไดทงอาจกูบไดประมาทครูยังกุงนำโพเดตอนำครูคงสะนโมนมัดกำจัดออกไป
เขาให้กู้เงินเด็ดขาดลูก
อย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลออกไปให้พ้นวินาศสันติเด้อข้าพเจ้าขอเชิญคุณพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์ทั้งลาหู อัศวัตปัสวัตนิสวัตเคราะห์ดีผูกขาเอาไว้เคราะห์ร้ายมีประสูเหลี่ยมเขาพระสุเมนนะกระสุนโมกระสุนพุทธกระสุนทากระสุนยะกระสุนสัพพะเคราะห์ทั้งมวลก่อยศูนย์ไปด้วยนะโมพุทธายะสาธุข้าพเจ้า อ่านลึกถึงคุณบิดายี่สิบเอ็ดมารดาสิบสองพระนเรศอยู่ข้างซ้ายพระนารายณ์อยู่ข้างขวาพระบิดาอยู่ข้างหน้าพระมารดาอยู่ข้างหลังนะกตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ใส่ละเอเอเอช่วยหน่อยคนไว้ใส่ยานอีก
เคยดี
ไป
อีหยัง
ใส่แป้งล่ะ
นี่เด้บดใส่แล้ว
ใช่แล้ว
แป้งใส่นี่จักหน่อยเจิมรถตัว
ที่รถมอเตอร์ไซค์ระวัดระวังเด้อลูกหลานนี่ แม่นี่บ่อยากให้ออกเลยมอเตอร์ไซค์ที่ปิกอัพมีเงินออกปิกอัพที่แม่งไปโรงเรียน
อืม
ก็บ่ให้อีกไหม
ผู้สาวขี่น้ำไปมันจะงอน
ก็บ่ให้อีกเนาะรับเฮีย
รอนักเรียนก็ให้ขี่ ถ้ามันสิรวยก็คู่ รวยก็คู่เนี่ย
อืมเขาบ่ให้ขับ
เอฟซีเอ้ยซอยบักซิดแน่ เอ้บักซิดมันออกโหลดมันดาวน์โหลดมันบ่มีเงิน
เรียบร้อยยักมือแล้วพี่
ย้อนว่าลูก ไปโรงเรียนว่ารถมันบ่ค่อยคือ
คนคนหญ้า คนหญ้ากล้วยก็ได้อยู่คนหญ้าสร้างก็ได้
คนใดบ่ได้อยู่
ได้อยู่
รักสมรักษาเจ้าของเด้อ ให้ค้ำให้คูณ
จะไปเมล็ดแทดๆเด้อ อ๋อ
แล้วไปใส่น้ำมันต์ไปซื้ออีกเด้อ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัพพพุทธานุภาพมงคล
ส่วนยังชนะ
จักรวาลทั้งแปดทิศจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวนันตา
เออ เออตัว
ราชเสมานาเขตเตสมันตาสตโยชนะสตสัสเนสังฆชาระปริเขตเต
เราใส่จานเนี่ยพร้อมเรียบร้อยหมดให้เขามาใส่ให้
รักขันตุสุรักขันตุ สาธุพุทธังเคลิมจิตธรรมังเคลิมใจ สังฆังหลงไหลรวมใจพระพุทโธนะโมพุทธยะตะตะสมคนุตะตะสมคนุตะตะสมคนุตะสาธุ อ่ะ โชคดีโชคดีโชคดีอ่ะ
ก้มหัวลงแน่
อาจารย์